มื้อนี้บ่ตำแตงดอกค่ะทุกคน มื้อนี้น่ะสิต้มครอบขอกะนะคะ อ่า มันจะเป็น อ่า มันฝรั่งบดแล้วก็ยัดไส้นะคะ เขาจะบดมันฝรั่งแล้วก็ อ่า เอาไส้เฮ็ดคือจั่ง อ่า ซาลาเปาบ้านเฮานี่แหละค่ะ จะเป็นไส้หมูจั่งซี้นะคะทุกคน เดี๋ยวสิพาต้มแล้วสิพาทุกคนกินนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้บ่กินตำแตงดอกค่ะทุกคน <laughs> กินครอบขอกันนะคะ มันฝรั่งบดแล้วก็มีไส้ข้างในนะคะ คือจั่งซาลาเปา คือจั่งขนมจีบบ้านเฮานี่แหละค่ะ ไส้ข้างใน จะเป็นไส้หมูจั่งซี้นะคะ เขาก็จะกินกับ อ่า อ่า ลิงงอนนะคะ แยมนะคะ แยมลิงงอน เดี๋ยวเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งก่อน ใส่ข้างในก็จะ อ่า เป็นไส้หมูแล้วก็มีพริกไทยดำนะคะ ก็แล้วแต่นะคะทุกคน มาค่ะทุกคน มา มาซีมนำข่อย มันฝรั่งเหนียวดีดีค่ะ กินอิ่มแล้วเราก็มาคุยกันทักทายกันนะคะ มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าเรื่องที่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะถามข้อยเรื่องอพาร์ตเมนต์อ่าที่มีคนอาหรับอยู่ส่วนมากนะคะว่าคนอาหรับน่ะเป็นตาย้านคักติ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คืออ่าผู้บ่าวข้างห้องที่เป็นคนอ่าซีเรียน่ะยังรบกวนข้อยอยู่หรือเปล่านะคะข้อยก็สิมาตอบคำถามนะคะ อ่า จริงๆแล้วน่ะคนอาหรับน่ะก็คือเอ่อคนที่อพยพมาจาก อ่า หนีภัยสงครามมาล่ะค่ะมาจากหลายๆประเทศนะคะทุกคนจากตะวันออกกลางนะคะก็จะมีอ่าจากแอฟริกาจากซีเรียจากหลายๆประเทศเลยล่ะค่ะบ่แม่นตั้งแต่ซีเรียประเทศเดียว หลายประเทศอยู่แต่ข้อยก็จำบ่ได้ว่ามีประเทศใดแน่นะคะ อ่าเป็นหยังจั่งค่อยน่ากลัวก็เพราะว่า อ่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่าอยู่ในอ่าละแวกนี้นะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องการข่มขืนเด็กเด็กนักเรียนที่อายุสิบเจ็ด สิบแปดนี่ก็มีแต่คนอาหรับนะคะคนมุสลิมนะคะทุกคน แล้วก็การลักขโมยไปงัดอ่าร้านค้านะคะร้านค้าที่ข้อยอ่าเฮ็ดงานอยู่นี่ก็อ่าถูกงัด สองสาม ครั้งแล้วนะคะ สองสาม ปีที่แล้ว อ่าก็เป็นคนมุสลิมนี่ค่ะคนอพยพนี่ล่ะ แล้วที่นี่ก็อ่าเรื่องการอ่าทะเลาะวิวาทเรื่องการอ่า อ่าฆ่ากันนะคะทุกคนทะเลาะวิวาทแล้วก็ฆ่ากันยิงกันอิหยังซี้นะคะ อ่าแต่ก่อนน่ะคนสวีเดนประเทศสวีเดนจะเป็นประเทศที่อ่าสงบสุขนะคะพอเพิ่นรับคนอพยพเข้ามา อ่าก็จะมีปัญหาอาชญากรรมเพิ่มขึ้นนะคะทุกคนเพราะว่าคนเหล่านี้นะเขาน่าจะ อ่าคิดว่าตัวเองนะอ่าสำคัญเขาบ่อ่ามองเขาบ่รักษากฎหมายเขาบ่เคารพกฎหมายนะคะ ถ้าเขาอยากเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดตามอำเภอใจเขานะคะตามที่อ่าข้อยมาอยู่นี่หกปี เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นก็มีตั้งแต่คนอ่าอ่ามุสลิมนี่แหละค่ะที่ก่อเหตุ อ่าร้านค้าเพื่อนสาวข้อยนะคะก็ถูกงัดสองสองเทื่อนะคะก็ได้เงินไปครั้งแรกได้ไปห้าหมื่นโครนครั้งที่สองได้ไปสองหมื่นโครนนะคะทุกคน แล้วตำรวจก็จับบ่ได้เด้อค่ะทุกคน ขนาดมีกล้องวงจรปิดเห็นหน้าชัดๆยังจับบ่ได้อยู่ ตำรวจประเทศสวีเดนนี่บ่เก่งคือประเทศไทยดอกค่ะ อ่าร้านค้าของอ่า ของอ่าอ่าที่ข้อยทำงานอยู่ก็เห็นหน้าคือกันก็จับบ่ได้แหมค่ะก็งึดคือกันว่าเขาเป็นหยังจั่งค่อยบ่ตามจับให้ได้ นะคะ ก็อีกคำถามหนึ่งที่ถามว่าหนุ่มข้างห้องยังมารบกวนอยู่หรือเปล่า อ่าจริงๆแล้วน่ะ เบิ่งแล้วแกคงจะบ่เป็นคนอ่าที่น่ากลัวปานใดดอกค่ะเพียงแต่หน้าตาแกน่ากลัวซื่อๆอ่าอาทิตย์ที่แล้วนะแกเอาอัน อ่าป๊อปคอร์นนะคะมาให้ข้อยแกก็มากดกระดิ่งอยู่หน้าห้องล่ะค่ะตอนนั้นน่ะมันเป็นวันเสาร์นะคะทุกคนข้อยก็อยู่ห้องมันเป็นตอนกลางวันข้อยเลยไปส่องเบิ่งมันก็มีอ่าอ่าแนวส่องนะคะรูน้อยๆส่องออกไปข้อยก็เลยเห็นตอนแรกก็ว่าสิบ่ออกไปดอกแล้วข้อยก็อยากรู้นะคะว่าแกมาอ่ากดกระดิ่งข้อยเฮ็ดหยังข้อยเลยออกไปแกก็เลยเอาป๊อปคอร์นให้ข้อยนะคะ แกบอกว่าอยู่ห้องแกน่ะมีอ่าเครื่องอบป๊อปคอร์นแกก็จะอบกินตลอดนะคะทุกคนข้อยก็เลยขอบคุณแกนะคะ <laughs> แกอยากเป็นมิตรนะคะแกบอกว่าบ่ต้องย้านฉันดอกฉันแค่อยากเป็นมิตรกับเธอเธอบ่ต้องย้านว่าซั่นค่ะทุกคนนั่นล่ะครั้งสุดท้ายที่คุยกันกับข้อยนะคะ แต่ว่าข้อยก็ต้องระมัดระวังคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าห้องอื่นที่ย้ายมาใหม่นี่แฮ่งเป็นตาย้านคักนะคะทุกคน ก็ข้อยสิย้านคักเมื่อข้อยไปซักผ้านะคะเพราะข้อยเก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะแกก็หอบเสื้อผ้าลงไปเพราะว่าการที่เราสิซักผ้าเราจะต้องอ่า อ่าระบุเวลานะคะเอากุญแจไปอ่าบล็อกล็อกเวลาไว้นะคะว่าเราสิอ่าซักฮอดจักโมงจักโมงซี้นะคะพอข้อยซักเสร็จแล้วข้อยก็เลยอ่าขนเสื้อผ้าขึ้นมานะคะแล้วแกลงไปส่วนกับข้อยข้อยตกใจเป็นตาย้านคักค่ะทุกคนย้ายมาใหม่คนนี้เป็นตาย้านคัก <laughs> อยู่แบบหวาดกลัวอยู่นะคะบางครั้งแต่ก็คิดว่าบ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าข้อยน่ะก็บ่ไปสุงสิงกับเขาบ่มีปัญหากับเขาก็คงจะบ่เป็นอันตรายนะคะทุกคน ก็ต้องอยู่แบบระมัดระวังเจ้าของล่ะค่ะ <laughs> ข้อยก็มักอยู่นี่อยู่นะคะ เพราะว่ามันไกลที่ทำงาน สะดวกสบายเรื่องงานนะคะ เลิกงานมาก็เข้าห้องก็มาเฮ็ดแนวกินก็นอนอ่านหนังสือ โทรหาหมู่ โทรหาลูกหลาน โทรกลับบ้าน โทรกลับเมืองไทย อยากคุยกับไผก็คุยได้นะคะทุกคน แล้วก็มาอัดคลิปอัดวิดีโอ <laughs> ลง YouTube แล้วก็คุยกับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ เมื่อใดบ่ได้คุยกับ เอฟ ซี ก็คือจั่งขาดอีหยังไปนี่แหละค่ะ <laughs> อาทิตย์นี้ข้อยสิได้ไปเรียนขับรถสามมื้อนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าครูเขาหยุดปีใหม่นะคะทุกคน หยุดสองอาทิตย์เลย อาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อนะคะ เพิ่นหยุดจะเริ่มเรียนอีกกับประมาณวันที่เจ็ดนะคะ เจ็ด อ่า มกราคมนะคะ อาทิตย์นี้ก็เลยต้องไปสามมื้อเลยนะคะทุกคน <laughs> ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้เราก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะ ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย